คำแรกคำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่าโบค่ะ ลองมาดูคำต่อไปนะคะอ่านว่าอะไรคะธรรมริศ
อ่านว่าใครครับ
คนต่อไปปณิสราอ่านว่ายังไงคะ
อ่านว่าเล้าค่ะครู
คำนี้เป็นคมพิศิลละกันนะ
เอิมเออรออาดอราด ราดครับครู
คำนี้คำนี้ใครตอบได้อย่าแย่งกันนะคะเด็กๆ
ผมครับ
ครับหนูค่ะ
บิน
ค่ะ บินครับ
คำต่อไปคำว่าปีกค่ะ ถึงตามังกรบ้างแล้วนะลูก
ยออีมอยิมยออีมอยิ้มไม่ทอยิ้มครับครูกันนี้
โอ้มังกรเธอเก่งมากเลยนะขอเสียงปรบมือให้มังกรหน่อยสิคะ ต่อไปคำว่า มองอมองค่ะ คำนี้หอวอไอไหวไม้โทว่ายค่ะ เด็กคงเหนื่อยแล้วคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ คำนี้อ่านว่า รูปค่ะ อ่านว่าแคร่ค่ะ คำนี้อ่านว่าถ้วย ตะกร้า คำนี้ยากสักหน่อยนะคะ พออึบอพึบไม้เอกผึบ พออะบอพับไม้เอกผับผึบผับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด คำนี้เด็กๆชอบมากนะคะ น้ำแข็งใส เหลืออีกสามคำแล้วนะคะเด็กๆจะให้ช่วยกันตอบนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะวาริศ
อ่านว่าไม้เสียบครับผม
คำนี้ล่ะคะ
ย่ำเท้าครับ
ย่ำเท้าค่ะ
คุณครูจะบอกให้นะคะคำนี้สุดท้ายแล้วอ่านว่ากระติกค่ะ ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะเด็กๆบ๊ายบาย